สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Mookie Mukkarin ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันแล้วเป็นยังไงบ้างคิดถึงกันไหม คลิปแรกหลังจากที่มาอยู่ London นะคะมุกกี้มาเรียนปอโทที่ ยู ซี แอล นะคะ American United States Studies เนี่ยแหละนะ ก็จะมาเปิดถุง shopping กัน ซึ่งถุง shopping เยอะมากนะ ต้องติดตามนะคะ เนื่องจากว่ามุกกี้เนี่ยช็อปเก่งไง แต่ว่าตั้งปฏิญาณตนกับตัวเองไว้แล้วจะไม่ซื้อเยอะนะคะ แล้วก็ก็ยังซื้อเยอะอยู่แหละ เพราะว่าเราต้องเอามาทำ how to ใช่ไหมแล้วเครื่องสำอางที่เราเอามาเนี่ยมี highend เยอะ เราก็ไม่ได้เอา drugstore มาเท่าไหร่เนาะ ก็เลยมาหาซื้อ drugstore ที่นี่เอารวมถึง จากสุวรรณภูมิเนี่ย เราก็ซื้อมาส่วนหนึ่งอ่ะ แล้วก็มาถึงเปลี่ยนเครื่องที่ Doha กาตาร์กระโดดอีกส่วนหนึ่งอ่ะ พอมาถึงอังกฤษก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ถูกนะ แล้วก็ค่าเงินช่วงนี้แพงมากเลยนะคะ มันจะมีแค่บางอย่างที่ถูกมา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 กจนต้องซื้อ แล้วก็เป็นสิ่งที่จ้องอยู่ที่เมืองไทยเป็นเวลาหลายปีและยังไม่ได้ซื้อ get feel ไหมเหมือนเหมือนมีความในใจลึกๆว่าฉันจะมาอังกฤษนะคะ โอเค มุกกี้ก็มาเปิดถุงแรกกันเลยนะคะ อันแรกเนี่ยไม่มีถุงแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันผ่านไปนมนานแล้วนะคะ มุกกี้ซื้อจาก Duty Free เมืองไทยนะคะ สามตัวนี้เลยนะคะ คือเอ่อ L'Oreal นะคะ Miss Manga ที่เป็น Mascara ซึ่งยังไม่ได้ลองใช้และไม่ค่อยได้ใช้ คือไม่ได้เอา mascara มาเลยสักหนึ่งแท่ง เพราะว่าเป็นคนไม่มีขนตา แต่บางทีคนที่เนี่ยปาร์ตี้กันเยอะ ต้องมีแบบว่าออกงานแบบ night club อะไรอย่างงี้บ้าง หรือว่าไปแบบดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีแบบขนตา ซึ่งมุกกี้เนี่ยจะเป็นคนที่ปัดขนตาล่างตลอดเวลานะคะ ก็เลยมีอันนี้หนึ่งอันเนาะ ต่อไปนะคะเป็นมี Maybelline นะคะ นิวยอร์กนะไอตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ Fashion Brow อะใช่ ที่เมืองนอกจะเรียกว่าเป็น dram brow drama อะไรสักอย่างนะ หัวจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็โอเคนะ แต่ถามว่าชอบมากขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้แบบติดใจมาก แต่ว่าถือว่าโอเค ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่เห็น blogger ทุกคนที่แบบไปแอบเห็นในคอลเลกชันของเขามีกันหมดก็คือ L'Oreal True Match นั่นเอง มุกกี้ซื้อมาเนี่ยราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทได้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ลดไป สี่สิบ กว่าบาท ก็ถือว่าโอเค ยังไม่ได้ลองแต่ว่าเคยไป test แล้ว ถือว่าชอบนะ กับสี Rose Ivory นะคะ ก็คือขาวสุดที่มีที่สุวรรณภูมิแล้วเนาะ ต่อไปมาถุงที่สองนะคะ อันนี้ก็ไม่มีถุงละ อันนี้คือที่ Doha นะคะ ซึ่งมุกกี้ไปเปลี่ยนเครื่องที่กาตาร์เนื่องจากว่านั่งกาตาร์แอร์เวย์บอกเลยว่ากาตาร์แอร์เวย์ดีมาก คือเครื่องใหม่มาก ไอ้สามแปดศูนย์นะคะ แล้วแบบว่า ที่นั่งกว้างจอไฮโซ เอช ดี สามารถเล่นเน็ตได้ฟรี สิบห้า นาที ดีงามพระรามแปดมากทุกคน โอเคปะ ที่กาตาร์ซื้อมาสองอย่างเนื่องจากมองว่ามันถูกกว่าที่ไทยจริงๆนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ และอันนี้นะ คือที่กาตาร์เนี่ยเขาใช้เงินสกุลเป็นเรียลนะคะ Giorgio Armani ที่ไทยไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าเราซื้อได้ที่กาตาร์ประมาณ พันแปดร้อย บาท ซึ่งเราอยากได้มานานมาก แล้วก็ตัดใจจริงๆ คือใช้เงินไทย รูดบัตรเครดิต เอ่อ เดบิตของกสิกรไทยอะนะคะ rate โอเคมากนะ rate โอเคกว่าเครดิตเยอะมากเลย ถ้าใครจะไปต่างประเทศแนะนำว่าเดบิตที่เป็นวีซ่า work ที่สุดเลย อันนี้เป็น Giorgio Armani Lumina Silk Foundation นั่นเองนะคะ ที่เขาเลื่องลือกันว่าดี มุกกี้ใช้เบอร์สาม ดีไหมตอบดีเวอร์นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะอยู่ใน Favorite ของมุกกี้หรือเปล่านะ คือมันแบบว่าบางเบาให้การปกปิดระดับ light to medium แล้วว่ามันไม่ปกปิดมาก ใครที่แบบว่าต้องการการปกปิดมากอาจจะต้องข้ามไปนะคะ แต่มุกกี้ว่ามันดีจริงๆอะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะ ใช้แบบได้นานเนาะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำหอม ดี เค เอ็น วาย นะคะ Golden Delicious นั่นเอง คือตัวเนี้ยตอนแรกคือไปลองน้ำหอมเยอะมาก เนื่องจากว่าไม่ได้เอาน้ำหอมมาเลย น้ำหอมมันหนักนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามา ทีนี้ ดี เค เอ็น วาย เคยใช้สีเขียว เรารู้สึกว่าแบบมันดูแมนๆยังไงไม่รู้ แล้วก็ไม่ชอบ แต่เผอิญไปเห็นอันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยแบบดมหลายแบรนด์มาก ตั้งแต่ Chloé Hermès Chanel Gucci อะไรแล้วแต่ทุกอย่างดมหมด จนมาเจออันนี้ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ พันห้าร้อย เองจ้า หนึ่งร้อย มิลลิลิตรด้วย เก๋ๆแบบหอมมาก ก็เลยได้มาเลยนะคะ ใครที่อยากได้น้ำหอมที่ดูแบบ classy แล้วก็ไม่ไม่หวานจนเกินไม่แล้วก็ไม่แมนจนเกินเนี่ย มุกกี้ว่าน่าจะชอบตัวนี้นะคะ Golden Delicious นั่นเอง ต่อไปต่อไปต่อไป เรามาส่วนของของถูกกันบ้าง คือไม่ได้ถูกมากหรอกแต่มันถูกอะถูกกว่าปกตินะ มุกไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะยี่ห้อเนี้ย C I A T E อะไรอะของ London นะคะ เป็นยาทาเล็บนั่นเอง ซึ่งมุกกี้เนี่ยไม่ได้เอายาทาเล็บมาเลยสักกันหนึ่งขวด แล้วเล็บเนี่ยย่ำแย่มากเลยนะคะ แล้วก็พยายามแบบอยากประหยัด คือไม่อยากซื้อของแพง แล้วพอของถูกมากมันก็กลัวว่ามันเล็บเหลืองใช่ไหม ไอ้แบบยี่ห้ออย่างเงี้ยปกติมันแพง แต่ที่เนี่ยมันจะมีร้านหนึ่งชื่อร้านว่า ที เอ็กซ์ Max เป็นร้านขายแบรนด์เนมทั้งหมด แต่มันจะถูกกว่าตั้งแต่ สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อันเนี้ยมันคือเซตของ Candy Cane House มันมีทั้งหมด สี่ สีนะคะ ราคา เจ็ดจุดเก้าเก้า ปอนด์ ก็ สี่ร้อย บาท ตกขวดละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น มันโอเคมาก ดูสีมันจะเป็น glitter สีอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมุกกี้ได้มาแล้วก็โอเคจบ คือไม่ต้องซื้อยาทาเล็บแหละ คือที่เมืองไทยเราจำได้ว่าขวดละหลายร้อย แพงมาก แต่ที่นี่ถูกมากนะคะ ถ้าที่ราคาปกติ retail store มันคือ ยี่สิบ ก็คือประมาณ หนึ่งพัน บาท ตีไป หนึ่งปอนด์ห้าสิบ นะ ประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่อันเนี้ยมันลดเหลือ สี่ร้อย บาท เราก็เลยซื้อมาไม่งั้นไม่ได้ตังค์มุครินหรอกจ้า โอเค ต่อไป Boots เห็นอย่างนี้เต็มถุงนะจ๊ะ โอเคปะคือก่อนหน้านี้ค่ะมุกกี้มาอังกฤษครั้งที่แล้วรู้สึกว่า Boots แพงมาก แบบว่า Soap and Glory ทุกอย่างแพงหมด นอกจากว่าจะมี three for two หมายความว่าซื้อ สามจ่ายสอง หรือว่า สอง ชิ้นกี่ปอนด์กี่ปอนด์ไปนะคะ มุกกี้เนี่ย ปลาบปลื้มหมายความว่าอยากลอง Maybelline มานานมาก แต่มันไม่ใช่ Maybelline ที่มีขายที่เมืองไทย เราเห็นแบบ Fleur de Force เห็น blogger หลายคนน่ะปลาบปลื้มกันจริงจังนะ เราก็เลยคิดว่าเออ ลองไหม เออ ลองไหม โดนเลยจ้า Maybelline three for two ค่ะ ก็คือซื้อ สาม จ่าย สอง นั่นเองนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็น เก้า ปอนด์นะคะ ก็คือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็น Fit Me Foundation นั่นเอง มุกกี้ก็ว่าจะลอง คือ Foundation ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวคือ Shu Uemura Light Bulb นะคะ Spotlight Dior Star นะคะ แล้วก็มี Giorgio Armani แล้วก็มี ซี ซี Cream ของ Velvet มี มีตัว L'Oreal True Match มี ซี ซี Cream ของ Lady Kin มานะคะ นอกนั้นก็ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นก็หมดความต้องการนะ ต่อไปคือเห็นหลายคนแบบกรีดร้องกับตัวนี้มาก Maybelline Fit Me Concealer นะคะ มุกกี้ก็เลยซื้อมาเนื่องจากไม่มี Concealer ใช้ ตัวนี้รู้สึกว่าประมาณ สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นแป้งค่ะ Maybelline Fit Me นะคะ มุกกี้ไม่ได้เอาแป้งพัฟมาเลย ทั้งหมดนี้รวมกันนะคะ ราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทได้ สาม ชิ้นก็ตกชิ้นละประมาณ สามร้อย อาจจะไม่ถึงด้วย สี่ร้อย อ่ะ ไม่ถึง ไม่ถึง แปดห้าสี่สิบนะคะ อันนี้ เจ็ดห้าสาม เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ สาม ชิ้น เก๋นะเธอเอง คือแบบมันโอเคมาก แต่ไม่คิดจะซื้ออีกแล้ว คือตอนนี้ไม่มีความต้องการเครื่องสำอางอีกแล้วนะคะ แล้วก็คือเพราะว่าทุกอย่างมันแพงกว่าที่นี่หมดเลยนะ แบบเอาตรงๆเลยป้าแบบ เซเว่นทีนผลิตที่เมืองไทยราคาแพงกว่าไทย Number Seven ผลิตที่ จีนที่อังกฤษราคาแพงกว่าที่ไทย ทุกอย่างแพงกว่าที่ไทยหมดใน Boots นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ซื้อนอกจากจะมีโปรจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ซื้อมาก็คือเห็นพี่หนูนาเขา review มันดีจริง แล้วก็มีน้องวอมก็บอกว่าดีนะคะ มันคือ Kate Rimmel Kate Moss อันนี้นะคะ เป็นสี nude collection ตอนนั้นมันจัดโปรอยู่ที่ สอง ตัวอ่าสองแท่ง สอง ชิ้นอะไรก็ของ Rimmel เนี่ย คือ สิบ ปอนด์นะคะ ก็คือ ห้าร้อย บาท คือตกแท่งละ สองร้อยห้าสิบ คือมันไม่ได้ถูกอะแต่ว่าเราไม่ได้มีลิปสติกสีนูดมา เราก็เลยโอเคแบบหยวนไปอะซื้อหน่อยก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ มีเบอร์ สี่สิบ กับ สี่สิบสาม นะคะ ยังไม่ได้แกะออกมาเลยเพิ่งซื้อมา คือเบอร์ สี่สิบสาม จะเป็นนูดเข้มนิดนึง แล้ว สี่สิบ นี่คือเป็นนูดอาจจะป่วยไปเลย แต่ว่าอยู่ที่นี่คือทาสีป่วยก็ดูไม่ป่วย เพราะว่า London บอกตรงว่าทุกคนจะแต่งตัวค่อนข้างสีเข้มมากนะคะ แบบว่าสีดำ สีเทา สีกากี สีน้ำตาลเข้ม ถ้าเกิดออกไปในนอกเมืองอย่างเช่นแบบไบรตันหรือว่านอตติงแฮมหรือว่า อะไรพวกเนี้ยต่างจังหวัดเนี่ยคนจะสีสันขึ้นนะคะอ่ะต่อไปมันคือนางเอกของที่นี่ Sleek จ้ะ Sleek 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 ตอนนี้ค่ะที่อังกฤษมีโปร สองชิ้นสิบปอนด์ทุกอย่างของ Sleek ซึ่งปกติเนี่ยราคา Sleek ที่ประเทศอังกฤษก็ไม่ได้ถูกกว่าที่ไทยนะคะแบบอายแชโดว์ก็อาจจะแบบว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อ palette อืมแต่ตอนนี้เขาจัดรายการ สอง ชิ้น สิบ ปอนด์อะไรก็ได้ของแบรนด์ Sleek ทั้งเคาน์เตอร์นะ สอง ชิ้น สิบ ปอนด์ ก็คือ สอง ชิ้น สอง ห้าร้อย บาทเท่านั้น มุกกี้ก็ได้จัดมาลองแล้วนะคะ มุกกี้ได้ซื้อเป็นนะคะ Brush by Three Palette มา สอง palette นะคะ ซึ่ง palette เนี้ยก็คือ R Brush On palette ที่ชื่อว่า Lace นะคะ อันนี้มุกกี้ยังไม่ได้แกะเลยอะ คือเขาจะติดซีลไว้หมดเพราะว่าคนที่เนี่ยบางทีมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะแบบ คือคนที่นี่บางทีเขาจะแบบว่าอยากจะรู้สีอะซึ่งทางที่เขามี tester ให้คุณดู แต่ว่ามีคนทักท่องเที่ยวเยอะไงคะ แล้วก็มาจากหลายประเทศเนาะเขาก็เหมือนไม่อยากให้สินค้าเขาเสียหาย เขาก็เลย ซีลไว้หมดเลยนะคะ อันนี้สีชื่อว่าสี Lace นะคะ มันจะเป็นอ่า brush on นะคะ กี้ว่าแบบมันเสียเวลาต้องมานั่งแกะให้ดู แต่ว่าเพื่อนๆคงอยากเห็นเนาะ มันจะเป็นสีส้มชมพูผสมกันนะคะ ตัวนี้คือสี Lace นั่นเองนะคะ จะเป็นชมพูส้มแล้วก็ส้มที่มี glitter นะคะ ซึ่งเนื้อดีอยู่แล้ว Sleek เนาะ คือมุกกี้ไม่มี brush on ของ Sleek มานานมากแล้วอะแล้วก็ได้มาลองตัวเนี้ย มีสี Crochet กุยเพียว สะกดไม่เป็นนะคะ แล้วก็ Chantilly นั่นเองนะคะ เป็น palette ของชื่อ Lace นะคะ เป็น brush by three เท่ากับว่าตกอันละสองร้อยห้าสิบ ซึ่งแบบหาที่ไหนมีไม่มีที่อังกฤษเนี่ยแหละนะ เพราะว่าเมืองไทยราคาถูกเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้จัดรายการแบบถูกขนาดนี้ ที่ไทยมุกกี้ว่าน่าจะหกร้อยห้าสิบนะคะ ไอตัว brush by three อันนี้นะคะ ที่อังกฤษก็ตกสี่ห้าร้อยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าถูกกว่าเยอะ แต่ด้วยความที่ว่าที่นี่เขาลดเยอะ ลดหนักจริงๆ เวลาลดทีก็คือแบบถูกจริงๆอะ เออ เราก็ไม่อยากจะทำถูกและดีให้ทุกคนได้เห็นกันเนาะ เราก็เลยต้องจัดพวกนี้มาบ้างนะ เพราะเรายังไม่อยากทิ้งคุณผู้ชมไปนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น brush palette เนี้ยชื่อ California ซึ่ง California อันเนี้ยนะคะ เป็น cream brush ทั้งหมด หมายความว่าทั้ง palette เนี่ยสามอันเป็น cream brush หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่คือมาซื้อมาพร้อมกันเลยนะ แล้วก็ eyeshadow เหมือนกัน คือเราแบบ ใน London นะคะ ต้องบอกเลยว่า อัตราความต้องการเครื่องสำอางสูงมาก เวลาเข้าไปตามเคาน์เตอร์ต่างๆ สีมักจะหมดและเละเทะไปหมด อาจจะเหลือแบบอันที่แบบมีคนสวอชไปแล้ว แล้วแบบสกปรกอะไรอย่างเงี้ย มุกก็เลยต้องไปซื้อที่แบบต่างจังหวัด ก็จะมีคนแบบ ใช้ซื้อน้อยใช่ไหม เออ ก็จะได้ของที่อยากได้นะคะ อันนี้แคลิฟอร์เนียนะคะ เห็นในนี้มันจะเข้มนิดนึงเพราะว่าไฟห้องมุกกี้อ่ะมันจะออกสีแบบ ส้มๆอะค่ะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น Sleek นะคะ Brush by Three Palette นั่นเองนะ สวยงามตามท้องเรื่องเหมือนกันนะคะ ดีงามพระรามแปดจะเป็นครีมนะ แล้วราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ฟินไหม ฟินมาก ฟินมาก โอเค ต่อไป เป็น นะคะ อีกคู่หนึ่งที่ที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าวัฒนธรรมเขาต่างกับบ้านเรามาก ที่นี่ทุกคนเขาอยากแบบผิวแทน เพราะว่าการผิวแทนนั้นหมายความว่าคุณสุขภาพดีนะคะ สมัยก่อนเนี่ยคนที่อยู่ในบ้านขาวไม่ต้องออกไปทำงาน อ่า ถูกปะ แล้วก็ ถือว่าถ้าหุ่นขาว ถ้าตัวขาวคือแบบมีเงินใช่ป่ะ แต่ตอนนี้คือใครที่คล้ำอ่ะคือดูดี เพราะว่าคุณมีเงินไปอาบแดดที่เมืองนอก เพราะที่อังกฤษไม่มีแดดให้อาบนะจ๊ะ เออ นี่ค่ะเป็น ตัว Contour Palette Face Form Contouring and Blush Palette นะคะ สองร้อยห้าสิบ เหมือนกัน เก๋บ้า กิ๊บเก๋พระรามแปดบ้า คือดีงามมากนะคะ ต่อไปอันนี้รู้สึกว่าที่ไทยจะไม่เข้านะคะ Bare Kiss Illuminator นะคะ อันนี้สีปอมเปอีแม้ชื่อมันภูเขาไฟระเบิดนะ มันก็เลยจะเป็นแบบสีบรอนซ์ ซึ่งคนที่เนี่ยเขาจะชอบความบรอนซ์มาก เขาจะไม่มาแบบว่า หนูขอขาวขาวไม่มีเลยนะคะ อันนี้ก็จัดไป สุดท้ายนะคะ Sleek ค่ะ จริงๆเราไม่ได้อยากได้ palette Storm Palette เท่าไหร่ แต่ว่าตอนที่ไปที่ London ไม่มี อันนี้เลยไปได้มาที่ไบรตันมานะคะ palette อย่างที่พูดกันเนาะ Oh So Special คือ palette นี้ สองร้อยห้าสิบ บาท ที่ไทยหกร้อยห้าสิบ ดูดิ สีสวยมาก คือไปลองของน้องวอร์ม มอมมี่วันอัพมาเราชอบมาก ก็เลยจัดนะคะ แล้วก็หลายคนก็บอกว่า เออ ถ้าสมมติว่าอยากได้ palette แบบ ถูกและดีที่คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็ปลอดภัย Sleek แนะนำเลย ไอ ดี วาย นะคะ อันนี้เป็น Oh So Special Palette นั่นเอง และสุดท้ายนะคะ palette นี้จริงๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าโด่งดังนะ เพราะว่ามันเป็น palette ที่เหมือน neutral อะค่ะ ซึ่งมุกกี้มาที่เนี้ยมุกกี้มี palette เยอะนะ แบบว่าหลายเลยแหละ ไม่ใช่เยอะนะมันแบบเยอะมากเหมือนกันนะ อ่า ก็ นี่ค่ะ Sleek นะคะ ไอ ดี วาย Storm Palette คือเป็น palette ที่ทุกคนต้องมี มันคือ palette แบบ everyday look ที่แบบดีงามนะคะ นี่สีแบบ นี่เห็นไหม สวยงามพระรามแปดนะคะ ก็ ว่ากันไปตามท้องเรื่องนะคะ ก็จะคล้าย Naked หนึ่ง Naked Original Palette นั่นเองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วหมดแล้วนะ ไม่ซื้อเราด้วย ไม่ไหวแล้ว จะเป็นลมเลย เดี๋ยวจะพาไปดูโต๊ะเครื่องแป้งนะ ว่ามีอะไรบ้าง ไว้คลิปต่อไปติดตามชมกันเนอะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เป็นสินค้าที่มุกกี้ซื้อมานะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าคือที่นี่ไม่ได้ถูกอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ของที่ถูกก็คือพวกแบบสบู่ยาสระผมอะไรเงี้ยถูกกว่าไทย ถ้าคุณใช้แบรนด์ที่นี่ที่เมืองไทยมันต้องถูกกว่าอยู่แล้วแหละเนาะมุกกี้ก็ happy นะคะ อย่างเช่น Marks and Spencer อย่างเงี้ยจะถูกกว่าเมืองไทยเยอะมาก อย่างแบบโลชั่นกระปุกนึงที่นี่ร้อยกว่าบาทที่นู่นสามร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ Sleek ถ้าไม่ลดไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ Maybelline แพงกว่าเมืองไทยเยอะมากนะ อย่าไปอย่ามาซื้อ ถ้าเกิดว่าอยากซื้อรุ่นที่มีที่นี่เฉยๆเนี่ยโอเคแนะนำ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อแบบรุ่นเดียวกับเมืองไทยไปซื้อที่ไทย Maybelline ที่ไทยถูกสุด L'Oreal ที่ไทยถูกสุด อันนี้ฟันธงเลยนะ แล้วก็พวก Nails Inc อะไรอย่างเงี้ยยาทาเล็บอะไรอย่างเงี้ยต้องไปซื้อที่ร้าน T T ที เค Maxx อันนั้นจะถูกมากนะคะส่วนวันนี้มุกกี้ต้องขอลาไปก่อนนะ มุกกี้ยังคงทำวิดีโออย่างต่อเนื่องนะคะ อาจจะเรียนหนักนิดนึง แต่ก็จะพยายามเพราะว่าอัพที่นี่ สี่ นาทีเสร็จนะจ๊ะ ก็ happy นะ คือไม่เสียเวลาเนาะ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วย Facebook Fanpage จะมีแจก Giveaway ตลอดนะคะ กับ Mookie Mukkarin นะคะ แล้วก็ Instagram Mookie Mukkarin เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ หรือว่ากดติดตาม subscribe YouTube ของมุกกี้ด้วยนะคะ จะพาไปเที่ยวอังกฤษกันนะคะ แล้วก็อาจจะพาไปเที่ยวยุโรปด้วยนะคะสำหรับวันนี้มุกกี้ต้องขอลาไปก่อนติดตามกันนะ Facebook YouTube นะคะ Mookie Mukkarin นั่นเองสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย